หลงป่าบน doi suthep เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว แผนที่ก็ไม่มี โทรศัพท์ก็แบตหมด นี่มันไม่ใช่ทริปเดินป่าธรรมดาแล้ว เริ่มจากเมื่อเช้าที่ฉันแยกกับกลุ่ม แอบเข้าเส้นทางลัดที่เห็นในแผนที่เก่าๆ คิดว่าจะเจ๋ง ที่ไหนได้ หลง แดดเริ่มร่ม ลมเริ่มแรง ฉันต้องหาที่พักก่อนมืด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงใบไม้เสียดสีกัน น่ากลัวเป็นบ้า เจอแล้วถ้ำเล็กๆ พอหลบฝนได้ แต่อะไรเขียวๆเลื้อยๆตรงนั้น งู รีบถอยออกมาตั้งหลักก่อน หาฟืน หาท่อนไม้ทำที่พักง่ายๆแถวนี้ดีกว่า คืนนี้คงยาวนาน เช้าวันใหม่ต้องหาทางออกให้ได้ เริ่มเดินตามลำธารเผื่อจะเจอหมู่บ้านหรืออะไรก็ได้ นั่นอะไรน่ะ รอยเท้า มีคนอื่นอยู่แถวนี้ ตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ จนเจอกระท่อม มีคน ขอโทษนะคะ ฉันหลงป่ามา ช่วยฉันด้วยได้ไหม คุณลุงใจดี ช่วยฉันไว้ แถมยังบอกทางออกจากป่าให้ด้วย บทเรียนวันนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าระแวงคน และที่สำคัญเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทางเสมอ รอดตายหวุดหวิด